สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ kobelco SK 140 LC รุ่น Super XM หรือว่า Mark X นะครับ หรือว่า YP 09 พี่น้อง โทษทีถ้า YN นี่ 200 นะครับ ระดับ 200 นี่ 144 ตันพี่น้อง แกะสดๆ ร้อนๆ จากอู่สงวนศักดิ์ครับ เป็นรถมือสองที่ชั่วโมงบินนั้นต่ำ 5,355 อ่ะ ลมแรงครับ มาอยู่บุรีรัมย์ ประเดิมงานแรกเลย โอ้ ลมแรงครับ CB 500 ตั้งรับ เปิดบ่อใหม่ครับนี่ บ่อ 1 ไร่ อ่ะ รอรถหลบก่อนครับ เอ้ย ชันหน่อยครับ ไม่ว่ากัน มีหนืดครับ มีหนืด เพราะว่าเพิ่งทำนาเสร็จ นี่ก็คันเขียวรอครับ อีซูเดก้า ใช้อีซูกับฮีโน่สองคัน สองค่ายครับ จัดไปนิ่มๆ 0.60 นะครับ ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุ้งกี๋ เดี๋ยวดูรอบๆ ครับ ว่าหล่อขนาดไหน <laughs> เสี่ยรัฐตะปูตะพิจัดมาครับ น่าจะเบียดเบียด 2 ล้านนะคันนี้นะ โอ้ย ใจครับใจ แล้วก็เครื่องมือทำมาหากินนะพี่น้อง สุดยอดเลย DOCFR ครับ มิตซูบิชิ สัญญาณออกตัว เปิดบ่อใหม่ก็ลักษณะอย่างนี้ เอ้า ไป 3 โลมา 3 โล ดูทรง ทรงหล่อไหม ปัจจุบันรุ่น 11 นะครับ รุ่น 11 ก็น่าจะประมาณ 3 ล้าน 2 นะครับ เบียดเบียด แต่ว่าใช้ 4JJ ครับ อีซูซุ เพราะมันเร็ว ตัวนี้ไดเรก แต่ว่าดูผมไปดูก็หัวฉีดไฟฟ้านะ ปั๊มก็ K3V ตัวเดินแนบเจสโก้ แท็ก 70 โรลเลอร์ 7 แคเรีย 2 99 พลังม้า นี่ครับ วันก่อนวิ่งตามรถเกี่ยวแถวนี้แหละ เล่นผมเมื่อยหมดเลยครับ นี่แห้งแล้ว โอ้ ดินสวยครับ สังเกตบนหลังคา บนเก๋งนะครับ จะมีกันฝุ่น หรือว่าเหล็กนะ เอ๊ะ มันเป็นเหล็กหรือกันฝุ่นนะพี่น้อง กันความร้อนได้ดีเลย กันร้อน <laughs> กันหัวเก๋งผุ เออ ดีนะ เอาไปทำแบบอย่างได้ครับนะ LC ก็ช่วงล่างจะยาวครับ 195 ครับ ออกตัวแล้ว จริงๆ ยังวิ่งได้พี่น้อง ถือว่าดีครับนะ ยังวิ่งได้ เพราะว่าดินทุ่งนานะยังไม่แห้งครับนะ ไถตากแดดแล้วก็ <laughs> เอาดินแข็งมาปูด้วยครับ ตรงไหนดำเลย ถ้าไปไม่ได้ดำทิ้งเลยครับ แล้วก็ปาด วิ่งไปสามมาสาม ไม่แน่ใจค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะ ก็ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปพี่น้อง เสี่ยรัฐมาแล้วครับ เจ้าของรถ แกมีซีรีส์ 500 สองคันนะครับ ก็มี XM มีรถเกี่ยวข้าวนะครับ มีรถอัดฟาง โอ้ มีนาเป็นร้อยไร่ ว่าซานพี่น้องเอ้ย จังขนาด <laughs> เกี่ยวข้าวเสร็จ อัดฟางเสร็จ ขุดดินต่อ ทำนา โอ้ เงินจะไปไหนนะครับ ขยันถูกที่นะพี่น้อง ขยันถูกที่นะ 2-3 ปีก็รวย <laughs> ขยันถูกที่ 2-3 ปีก็รวย ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยนะพี่น้อง ว่าซานโบราณได้กล่าวไว้ <laughs> ป๋าชาติได้กล่าวไว้ครับนะ ก็คนเราถ้าขยันเนาะ ขยัน ไม่ใช่ว่าขยัน ขยันสเปะสปะไม่ได้นะพี่น้อง ขยันต้องดูนะ ต้องดูครับนะ ไม่ใช่ว่าเราขยันไปทำงานวันละ รับจ้างวันละ 200 เงี้ย ขยันมากเลย 200 300 นี่ ขยัน ขยันทั้งเดือนนะ ได้แค่หมื่นเดียวนะ ได้แค่ 9,000 นี่ไม่ได้นะ การต้องคิดนะครับ คิดว่าจะทำอะไร เอา เฮ้ย บอกไปทั่วดอกพญายชาติก็ได้อะ ซีรีส์ 500 ครับ JO 84 ไม่มีเทอร์โบ แต่ถ้ารถเกี่ยวนี่มีครับ โอ้ เสี่ยรัฐขับเอง โยกเยกไปแล้วครับ ไหวไหม เออ หนืดนะตรงนี้หนืด <laughs> ไปจนได้ครับ ไปจนได้ อ่ะ ก็ โอ้ วันหนึ่งก็ได้เป็นร้อยเที่ยวแล้วนะ ถ้ารถเยอะ ที่จริงถ้าเขาตักทั้งวันเนี่ย ถ้ารถวิ่งเยอะ หรือว่ากรณีวิ่งใกล้ๆ ครับนะ ไม่มีอุปสรรค ทางไม่หนืด โอ้ ถ้าปากบ่อนี่ 200 300 เที่ยวยังได้เลยพี่น้อง ถ้าขุดตรงนี้เทแถวนี้นะ ก็ไม่ธรรมดาครับ สำหรับคนขุดขนาดนี้ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ หรือว่ารายได้ ก็การันตีว่าน่าจะไม่ต้องเอาเยอะน้อง วันละ 5,000 พอนะ วันละ 5,000 ถึง 7,000 ครับ แต่ว่าไม่ได้ทั้งปีน้อง เอาแค่ 5 เดือนพอ 6 เดือนพอครับนะ ที่ 6 เดือนนั้นจอดเลย อ๋อ 195 ครับ 10 ปียังแจ๋ว เออ สีนี้ก็สวยนะ เออ อึ๊บ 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 มีลั่นครับ มีลั่น เอา เอา ต้องดินไปประมาณสัก 100 กว่าเมตรครับ แล้วก็จะขึ้นถนน ลูกรังก็จะสบายครับ ผ่านครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 จบด้วย XM นะครับ 104 แกะมาจากอู่สงวนศักดิ์ เบียดเบียด 2 ล้าน ประเดิมงานแรกครับนะ นี่บ่อ ขุดบ่อได้ฝีมือนะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ครับ กำลังเริ่มครับ กำลังเริ่ม ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ